น้ำลี้ น้ำลี้ นี่ฮะ หมาย หลังนั้นลั่นอยู่ เดี๋ยวไปดูก่อน โอเคครับ สองหลัง ฝาปิดวันนี้ หลังหั้นบ่ปิด อันนี้ฝาปิด ลุ้น ลุ้น มันคือปลาอะหยัง หนึ่ง สอง เอา ไอ้กด ทางนี้มีกด ทางนี้มีปลากด ทางนี้เหรอ หนึ่ง สอง โห นี่ก็กด นี่หลังใหม่แป๋งวันนั้น แห้งปลากด สุดยอด สุดยอด นี่ น้ำลี้ อันนี้น้ำแห้ง ใช่ ทุลักทุเลหน่อย มาคนเดียว คนเดียวครับ คนเดียว เอาเอง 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 หนึ่งแต้ม อันที่สอง เป็นไง สองแต้มครับ สองแต้ม นี่ละ อันนี้แหมหลังนึ่ง หลังนั้นบ่โดน หลังปู๊นก็บ่โดน หลังนี้โดน ลุ้นกั๋นครับ ลุ้นกั๋น ปลาหยัง รอชม รอชม เออ ปลากดเหมือนกั๋น ปรากฏว่า มีได้สามตั๋ว กับดักเจ็ดหลัง อ๋อ ดิ้นดี ดิ้นดี นี่ฮะ ของแท้แน่นอน โอเคครับ